พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายเลยพี่พี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนที่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
อืม
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเล
นวดตามนี้
ว
ยูโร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 ตั้งสติตั้งสติตั้งสติก่อน
ฟังฟังฟังลงก่อนฟังลงก่อนฟังลงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีคุณค่านายก็ให้ค็อกเทลอยู่เอง
มันก็เหมือนกับไม้ที่มีปัสสาวะนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
เออไปไปก็ได้
ไป ออกไป
ชมเส้นทางบันเทิงและละครเสาร์ห้าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะอภาชันตังณพัชเย คนไม่ยินดีคบก็อย่าคบหา
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูความน่ารักของลูกเสือดาวหิมะสองตัวนะครับอยู่ที่สวนสัตว์บรอนซ์ในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาครับเปิดตัวให้กับสาธารณชนได้เข้าชมเป็นครั้งแรกโดยนับเป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดของสวนสัตว์นะครับลูกเสือดาวหิมะเป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียและมันยังไม่ได้รับการตั้งชื่อด้วยนะครับซึ่งสัตว์ชนิดนี้ขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนทั้งหลายย่อมเกิดมาจากประพฤติชอบและการหาเลี้ยงชีพ
คือเธอ
เส้นทางบันเทิงและละคร
ชอบเป็นหลักสำคัญ ผู้ที่จะสามารถประพฤติชอบและหาเลี้ยงชีพชอบได้ด้วยนั้น
อืมอืม
ย่อมจะมีทั้งวิชาความรู้ทั้งหลักธรรมทางศาสนา เพราะสิ่งแรกเป็นปัจจัยสำหรับใช้กระทำการทำงาน สิ่งหลังเป็นปัจจัยสำหรับส่งเสริมความประพฤติ และการปฏิบัติงานให้ชอบ คือให้ถูกต้องและเป็นธรรม
เจ๊ขาว
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร